ตีข้าวนะครับ เพื่อนจะสอนเด็กน้อยตีข้าว หมดแล้วลูก หมดแล้วทางไหนล่ะ ไปทางไหนทางนี้เนาะ
ครับ
ยังไปเก็บไงทางนั้นเก็บไงบอก ทางคุณไปเก็บไง เห็นไหม ทำเป็นบ่แค่เป็นบ่ เดี๋ยวจะหน่อยนี่ฮัดขึ้นเนี่ย ถ่ายใกล้สิ นี่นี่ ถ่ายด้วย ถ่ายใกล้ด้วยถ่ายใกล้ด้วยสิ
อืม
อึ๊บ เห็นไหมเห็นนะ เห็นนะ ทำตอนเป็นหน้าเห็ดอยู่ ต้องเป็นนั้นเป็นสมุน
มันคือปลิวไปไกลแท้ล่ะ
น้องเดี๋ยวเขาเรียนนะ
โอ้
ไม่เขาเรียนอยู่ เขาก็สมบูรณ์
<chuckles>
ก็มาข้าว พอท่านหนามแล้วลูกเนาะ
น้ำมันน้อย
อืม แหมหมดครับมันจะเข้าที่ เดี๋ยวไหม เท่าไหร่แล้ว ดูสิ เวลาเวลา
สองนาทีแปด สองนาทีสิบวิ
หนาไปยังมือเนี่ยมั้งล่ะ นั่นน่ะ
ครับ
ป้าว่าเดี๋ยวพ่อสอบจ้ะ
<laughs> ชึบ
ว่าว่าไม่ได้พ่อสอบ เพิ่งได้มาอย่างก็ย้อน รอบรอบเส้นทาง
เผามื้อนี้เลยบ่ครับ
ฮะ
เผามื้อนี้เลยบ่ครับ
เขาก็ได้ ลม
อ๋อ
จับนักลม เห็นบ่ลมมันออกกระเดีย เลยเนี่ยอันตรายต่อ ไปบ้าน นั่นละ เอาไว้ เอาไว้ ให้บ่น้ำไป <laughs> อืองับเข้าไปเดี๋ยว นี่เอามาทางนี้เอามาทางนี้มาทางนี้เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่เขาขึ้นมาข้างบนนี่ นี่เอาตัวนี้ขึ้นมาข้างบน เออ ให้มันตรงกับนี้กันเดี๋ยวเดี๋ยวตอกพอดีรู้หรอก จำลงไปเออ จำแน่นๆจำแน่นฟาดลงไปสับตองมือเอามือกลางออกกันนั่น พ่อแม่เนี่ยมือนี่แม่บ่ติดกันบรรนัดนี่หรอกเออประมาณสำนัน เออ เอาละเอาละ เอาละครับ เอาละโอ้ยเข้าตาลูก <laughs> ตาป้า เมียบอกไงก็ โอ้เข้าตากูเลยหวันมึง ผมก็ฟาดควาดลูก เอา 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 หลอนไปเอาพวกเราก็ฟาดเข้าไป เออคือบ่สิ้นวะ ลองอีกมันหนึ่งเอาลองเบิ่ง เป็นว่ามันที่สองมาครับเบิ่ง สมุนครับ สมุนจะทำเป็นเอามันดีๆก็นั่นมันมันหยุ่งแค่ <laughs> อันนั้นกล้วยกินตอน เอาลองเบิ่ง เอาเอา เอา เดี๋ยวมันลูกกู เอามือซอยแล้วเข้าซอยนั่นเข้าคุณซอย เออนั่นละนั่นละเข้าเกี่ยวเข้ามา เกี่ยวเข้ามาอยู่ข้างบนบ้าเป็นเราไว้ลูกข้าวเดียวเป็นละ นั่นละ <laughs> เออ เออสิดน้ำ คอน้ำคอหน่อยไหมเออ เขาเป็นจังหวะก็ได้ไม่ต้องเร่งมานั่น มองได้สิบแล้วสิบมาสิบอก
สิจั่งใด
น้ำมึงที่บ่ได้ มาข้างใต้อันนี้มาข้างใต้นี่ มาสอนนี่ มาสอนข้างใต้ โอ้ยนี่ไหม คิดขึ้นกับสอนข้างบนไหมคิดขึ้นกับตีแหมแต่ว่ามาสอนข้างใต้ซื้อ เห็นไหมลูก หมุนเข้าไป หมุนตัวนี้ สอนข้างใต้นี่ยัดเข้าไปข้างใต้ ยัดเข้าไปข้างใต้เออ
อ๋อ
วันนี้ยกขึ้นกองหัวยกทั้งขึ้นยกขึ้นทั้งหัว ยกขึ้นทั้งหัว หลุดก่อนนะ เบิ้ง เห็นดิเบิ้ง เห็นไหมลูกเมื่อกี้มันยังเสียนบ่
ครับ
เห็นน่ะ เมื่อกี้มันยังเสียนบ่ลูก
ครับ
เวลาเสียออกกันไหมมึงเห็นบ่เนี่ย นี่ ชุบ หนีไปคือเขา หนีเราถึงเสียยกขึ้นของหัว เห็นไหนเห็นไหน
อ๋อ
เห็นบ่ เสร็จกันลูกเสร็จกันน่ะ ปลาพระเห็ดน่ะเอาลงหาใต้ ลงใต้หนีบไปแน่นหนีบไปแน่นเอายกขึ้นหัว ยกขึ้นหัวเสียไป
เอา
เอาอันเอาอันเสียปล่อยมือไปน้ำเลยล่ะ ปล่อยมือไปน้ำเอาไหมตั้งฮะ
อันไหนครับ
เห็นที่ไหม ผลักไปน้ำ เอายกหัว
เฮ็ดจั่งซี้บ่ครับ
เออนั่นแหละถูกต้องแล้ว การการโต๊ะกับไข่นั่นหลอกน้ำด้วยล่ะคือกันกับดึงออกมาสิแหม เอามึงได้บ่น้ำบานลูกกู นั่นเห็นว่ากำลังเป็นเห็นว่า มึงต้องไปซ้อมเอานั่นเราได้ไปซ้อมไป อันนี้ไปซ้อมไปเป้าไปไปเบิดซึ่งไปซ้อมบางได้มึงได้ได้บ่
ครับ
นี่มึงยังก็
ฟูฟูครับ
ยังก็
ฟูฟู
ยังก็
ฟูฟู
โอ้โห
เฮ้
เชื่อบ่ได้
ตัวใหญ่กว่าเก่า
อ้วนน่ะสิ เอ้ยบอกว่าที่เดิม โอ้สมัยก่อนก็ใช้ไม้แต่นี้เราไม่มีไม้ มีเบอร์ที่เดิมไม่พอ พอแตกเลย
เฮ้
เออ เออ โอ้พี่น้องมีแต่แกรบมีแกรบ นี่เรากระเป๋า
โอ้ ออกเบิดอีหลี
อืม
เหลือแต่ต้นกล้วย
รำคาญนะ อยู่รำคาญแล้วใช่ไหม อ่า เปลี่ยนใบไม้เยอะแล้ววะ